นี่ให้เพื่อนๆได้เห็นสตรอเบอรี่นะคะนี่ ลูกกำลัง สุกแล้วอันนี้เพิ่งเขียว นี่เดี๋ยวเราจะมาเก็บกันเลยค่ะนี่บ่ได้มาเปิดเบิ้งเพิ่งมาเปิดเบิ้งเห็นแต่นี่ นี่พอได้เก็บกินค่ะนี่ ลูกกำลังสวยเลยเนี่ย เห็นป่ะนี่เด็ดเลยจ้ะ นี่ อันนี้แมลงเจาะไปแล้วนิดนึงนี่ลูกนี้ ยังไม่สุกเดี๋ยวเด็ดไปเลยดีกว่า กันลืมนี่เห็นบ่สวยๆเลย สวยมากๆเลยนี่ ซูมให้เบิ่งเลย นี่ฝั่งนี้ค่ะลูกนึง เก็บไปให้หมดเลยค่ะนี่ หอมๆเลยค่ะนี่ นี่ เด็ดไปเลยจ้านี่เป็นพวงเลยเห็นบ่ เป็นสตรอเบอรี่นี่ได้กินแล้ว เด็ดไปเลยจ้านี่กำลังเป็นพวงนี่เห็นบ่นี่ ปล่อยสุกเดี๋ยวเรามาเก็บใหม่อีกรอบนึงค่ะ นี่ ได้แล้วจ้านี่ หวานเลยเดี๋ยวเรานี่เอาไว้นี่ เดี๋ยวเราไปเปิดหาอันใหม่อีกนี่ หอมแล้วจ้านี่ แอปแบร์นะจ๊ะ